ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ที่หายไปนานก็ พอดีได้ไปซื้อโทรศัพท์มาใหม่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะ stream ไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่เล่นไม่เก่งก็มาฝากมาเล่นกับผมได้นะครับ ผมก็เล่นไม่เก่งเหมือนกัน ก็ ต่อไปก็เป็นคลิปแบบ วันที่ผมหยุดก็ไปเที่ยวมา คือไม่ได้ stream ตอนทำโทรศัพท์หายทุกคนใส่เสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาวผมก็ต้องใส่ปิดมือตลอดเวลาออกไปอ่ะมันจะพอดีกับล้วง ใส่โทรศัพท์ได้มันเป็นที่ใส่มือแหละที่ เสื้อกันหนาวใช่ไหมเป็นที่ใส่มือบางคนอาจจะรู้ว่าเป็นที่ใส่มือ แล้วพอใส่เวลาเรา ขึ้นรถนั่งรถอะไรวันนี้โทรศัพท์มันจะตกไปมันก็เลยหายตอนนี้ซื้อเครื่องใหม่มาแล้ว ก็ ฝาก ต่อไปก็จะ stream ให้บ่อยขึ้นครับก็มาแล้วครับก็ซื้อโทรศัพท์มาใหม่แล้ว ก็ฝากด้วยนะครับ บ๊ายบายทุกคนก็ไปดูคลิปกันได้นะครับบ๊ายบาย
อ๋อสวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรากำลังอยู่ในอากาศที่ร้อนอบอ้าวนะครับโอ้ย ก็เลยหาของป่ามากินกัน ดูไฟข้างล่าง เม็ดยาร่วงปากใต้ก็เรียกเม็ดยาร่วงยาร่วง ปากกลาง เขาเรียกอะไรก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ โอ้ ผมจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์เบกิวได้หรือเปล่าทุกคนดูแล้วกัน ผมลูกศิษย์แบกิวอะครับ โอ้ไม่สาวน้อยไม่สาวน้อยอย่าเลยโอ้ ไม่สาวน้อย อันตรายนะครับน้องๆขนาดผมออกมารัศมีแค่นี้แล้ว
สุกหรือไม่สุกแล้ว
โอเคเดี๋ยวค่อยไปตอก น่าจะได้ครึ่งทางแล้วมั้ง ใกล้ละใกล้ละ หัวเจ็บหาย โอ้เดี๋ยวฟังโอ้ my god โอ้
ไปดูอีกทีตอนสุกนะครับ
นี่นะครับแล้วนี่การขึ้นเขาไฟดำ เป็น ใช่เหรอ อุทยานเขาไฟดำนะครับ แปน หน้าทะเลทะเล ไม่เคยเห็นทะเลโอ้โห แล้ว อะไร นะ ขึ้นเลยเดี๋ยว ปิดเลย นี่เราจะปิด มันเป็นเขาเหมือนกันไง ไม่ต้องถามนะครับครั้งแรกนะครับพี่น้อง ไม่ต้องบอกฉัน ว่าสิเลยมา เมียใครว่าไม่รักหรอก นั่นเป็นเกาะส่วนตัวของพี่เองข้างหน้านะ เบาๆทั้งหลาย หน้าเบาๆทั้งหลาย นั่นเป็นเกาะส่วนตัวของพี่เอง เห็นไหมรถพี่เองกันเนี้ย โซนิก ขับมือเดียวพอดีเมื่อก่อนขัดยกล้อบ่อยแหกโค้งทีเดียวมือเสียเลย
เนี่ยโดดลงไปเลย นู่น
โอ้ ไม่น่าเลย
เออมึงอย่าโดดลงไปนะคอหักตายนะ
มีเบน ข้างล่างนั่นก็เป็นเขานะครับเข้าไม่ได้มันเป็นน่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติแล้วนะครับข้างในน่าจะมีพวก พวกเสือ เปล่า <laughs> เดานะไม่มีหรอก
มี
มีพวกสัตว์ทั้งหลายสัตว์ที่ว่า ของแร่ของแร่สัตว์แร่ งูเห่าอะไปกูไม่เข้าไปหรอก กัดกูเดี๋ยว <laughs> รอเล่นรอเล่นมีอะไร โอ้ยขึ้น เลยบรรยากาศ น้อง ยำพระอาทิตย์ รับขอบฟ้าอัสดง โอเคครับ
เอารู้รับมาใต้ดูเพศเรียนนี่ ดูที่ไหน
ตายผมตีตายผมตีตักตาย FC วะ
เยอะนะ รถหนาวอย่างนี้กู ได้
ตายอยู่ โอเคน้องๆพี่หัวลกไปแล้วตอนเนี้ย บ๊ายบาย ก็ฝากติดตามทับตะไคร้แชร์ YouTube พี่ด้วยนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากติดตาม YouTube พี่ด้วย บ๊ายบาย ท่านผู้ชมครับ <laughs> อินซีลงมาแล้วนะครับคุณผู้ชม
ดูมือนะครับ
ดูมือครับ ต่อไปนะครับ นุ่มหมดไปแล้วนะครับกองหนึ่ง รถด่วนเปล่าเนี่ย
เด็กๆห้ามลอกเลียนแบบนะครับทำไม่ได้ ต้องมีผู้ใหญ่รับชมด้วย น่าอร่อยเราลองชิมดูครับ
สุดยอดไปเลย กินเราไปก็นิ่งเลย
นี่ปะนี่ ช่วย
ไม่ใช่สวยพี่สวยนะ ดูดีไปเลยอ่ะ มือดำปิกมือดำปิก อร่อย
เดี๋ยวไฟดับนู่นดับไฟน้ำดับไฟ
ดับแล้ว
เดี๋ยวไฟล่ามเลยนะ
อร่อย เอาละครับ การรีวิวเราจะ แหลมไปเลยลูกพี่ โอเค อร่อยแหลมไปเลย มันตอนเย็นแล้วคนดู น้องน้องคนดูทั้งหลายครับตอนเย็นแล้วนะ หอยเต็มเลยหอยเต็มเลยหอยกับหิน เวลาเดินใส่รองเท้าด้วยนะมันติดแก้ว ไม่รู้ว่าเก็บเปล่าแต่เนี้ยแต่ตาหาดตรงนู้นมันมีเศษแก้วเนี่ย หอยไม่มีอะ ยังในหินตรงนู้นยังเยอะอีกที่ที่พี่ไปเล่นเล็กตอนเย็นเมื่อตอนเย็นอ่ะ ใช่ครับ
ครับอย่าลืมติดตาม subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม มาเข้าราดมาแล้วครับ อย่าลืมนะครับทุกคนอย่าลืม เล็บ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  คันชิบหายตัวอะไรกัดกูเนี่ย โอ้
ปุ้ย วันนี้ปุ้ย ปุ้ย ผมปุ้ย ผมเป็นหมาในลาด ปุ้ย เฮ้ยอย่าไปกินผักเขาปุ้ย เร็ว เร็วเร็วเร็ว อ๋อ เอาเลยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมก็พบกับรายการ ROV แค่มือเดียวนะครับท่านผู้ชมวันนี้ ตอนนี้เราก็อยู่กับ ในสวน หรือว่ารถผลไม้ครับท่านผู้ชม ดูครับ ดูเงาะนะครับน้องๆนี่มันน่ากินเหลือเกิน นี่ก็ม่วงม่วงม่วง ไม่ใช่ม่วงดองนะน้องๆเสียงไม่กล้าเจ้าเลย สำรวจสำรวจสำรวจ โอ้ my god ไม่มีอะไรเลย โอ้เรียนเยอะจริงๆเลยน้องๆเอ๋ยคือพอดี เขาจ้างให้ พี่ คนรู้จักของพี่เขามาขึ้นอ่ะ มายกอะไรค่าจ้างส่วนพี่ยกไม่ได้ไงน้องๆพี่ก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเล็กน้อย ถ้าใครสงสารพี่ก็ฝาก กด dislike เลยนะไม่ใช่กดถูกใจเลย ขยันจริงๆไอ้บ่าวเนี้ย โหสวยไปหมดเลย ไม่อยากถ่ายให้ดูว่าน้องๆว่าปักใต้เราผลไม้มัน เยอะเยอะ อร่อยด้วยนะ รู้หรือเปล่าว่าเงาะหนึ่งลูกมีน้ำตาลเท่ากับ5ช้อนเลยนะ หนูๆ อาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้ โอเค เดี๋ยวพี่ก็ไม่มีอะไรทำแค่นึกสนุกไงน้องๆเดี๋ยวก็ อย่าลืมติดตามช่องพี่ด้วยล่ะ โอเคบ๊ายบายเจอกันใน YouTube